เราต้องโยนลูกที่ชื่อว่า
สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม Roblox Map โยนฉันผู้เล่นสองคนกันค่ะ
โยนไปละ
ไปลุย
กับ
กดคำไม่โยนนะ
โยนโยนมา
โอ้นี่ไง
มาไงต่อ
กดตรงนั้นมันจะวับเราตรงมา
ยิงพี่ลงไป
พี่มาวินต้องอุ้มหนู
อย่า
พี่มาวินต้องอุ้มหนูไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ไปรอน้องอะไรลูก
มา
ไปกระโดดเลยไปกระโดดเลย กระโดดเลยไปกระโดดเลย
โดดอย่างยาก
ไปกระโดดไป
ว่า
ไม่กระโดดดีกว่า
ก็ขว้างจะได้เร็ว
ไปเลย
แล้วก็จะมาได้ไง
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวเดินมา มามีอย่าดื้อดิ เอาไปเลย
มันมีดื้อเหรอลูก
เดี๋ยวก่อน
มามีเดินไปดิ
ๆอ้าว
เดินเข้าไป
เดินเข้ามาแล้วยัง
หล่นเลย พี่มาวินหล่นไปไหนอะ
เอาแกนลงมาสิ
หมดแล้ว
พี่มาวินขึ้นบันไดได้
แล้วยังไงต่อ
ต้อง
เอาแบบเดินขึ้นบันไดมา
อุ้มพี่มาวินต้อง
อุ้มน้อง
อุ้มพี่มาวินมั้ง
ตรงเข้าไม่ได้
อ้าว
แต่ต้องขึ้นบันไดมา
ไปทางไหนอ่ะ
ไปเข้าทางไหนอ่ะ
ลงน้ำลูก
ไม่ใช่
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้มันเป็นที่เดิม
คืออะไรอ่ะ
แต่ต้องไม่ติด
เดี๋ยวเอาแกนขึ้นไปข้างบนก่อนเอาแกนขึ้นไปข้างบนก่อน
มันพอไม่ได้มัน ผู้
นะ
อย่าเพิ่งผู้เล่นเล็กสามารถเข้าไปในที่แคบได้
เอาแกนลองเหยียบสีฟ้าเอาแกนเหยียบ
มันเข้าไปดิ
โอเคแป๊บหนึ่ง
เอาแกนลงมาเหยียบ
อ๋อมีเข้าไปกดปุ่มสีฟ้า
นะ
ฉันเนี่ยเข้าไปแล้วมันไม่ได้กดปุ่มสีฟ้า
เอาแกนลองเหยียบปุ่มสีฟ้านี้ เอ้าทำไมไปได้อ่ะ
อย่ากดดิ
กดแล้วอ่ะ
ไม่รอน้องเหรอลูก
เดี๋ยวทำไมเอาแกนไปได้อ่ะ
มาถึงแล้ว
ก็มันเป็นสีฟ้าไง
มาอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
อ๋อ
หนูว่าสีฟ้าพี่สีแดง
โอเค
ไปไม่ได้ดิต้องไปแบทยืนรอนี้
อุ้ยตก ตกด้วย เอาใหม่เอาใหม่ตกเฉย
มันเป็นด่านเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนลูก
ผมไม่กินครับแต่ผมกินข้าวมันไก่ดีกว่า
อ้าว
ไปแบทไป
ใครเลี้ยงกันลูก
ไม่หนูอย่าดื้อดิ
แบทไปที่
อุ้ย
สีแดง
ก็
อีก
เอาแกน
หนู
แล้วอ่ะ
ตก
พี่มาวินตก
ตกเลย
ไปเลยไปไป
อ้าว
คุณยังไม่ได้จับ
ไปเลยไปเลย
ลูกขี่น้อง
คู่คืออะไรยังไม่ได้จับคู่
ไป
ใครฆ่าตัวตายอ่ะ
ไปเลยแบท
อ้าว
ไปเลย
อ้าว มันมาเกิดใหม่อ่ะ
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บอกแล้วคู่แบบนี้ชนะอยู่แล้วไปนำ
เอาใหม่เอาใหม่ ไปกัน
นำไปตรงนั้นก่อน
แล้วกูปวดจริงๆไง
นำมาไกลแล้วเนี่ยบอกแล้วใครคู่กับมามีชนะ
พี่มาวินไม่อุ้ม
ไม่ใช่
มามีโหดมากเลยไปแล้วไปไกลแล้ว
ปุ่มที่ฟ้าเลยครับ อย่าดีอย่าเอาออกเอาออกถ้าเอาออกนะเดี๋ยวหนูโยนตกหลุมตายเลย
รีบแซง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 ไปเอาแกนไป
มีไปเร็ว
ไปต่อ
ล่วง
แล้ว ตกลึก
ออกท่าวิ่งแต่ตลกละ
ลุยลุยลุย
กดยกเลิก
ลุยลุยลุยแล้วไปไหนต่อลูก
อ้าวมันเริ่มใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย เอาจริงดิมันเริ่มใหม่หมดเลย
เรียบร้อย
นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้โหเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ
ระวังนะลูกระวังนะ
ทำไมอันนี้มันลงไม่ได้มันเป็นอะไรเนี่ย พี่โมวินไปได้เหรอ
เอาไง
ไหนบอกว่าใครเล่นกับมันมีจะชนะ
อ๋ออุ้ม
นี่ไง
แพ้จะตาย
อ้าวเมื่อกี้ใครทำตก
อ้าวเราข้ามมาได้ไงเอาแกน
ก็กดปุ่ม
เหรอ
มามี
แบทเป็นคนทำตก
เมื่อกี้หนูปามามีแล้วมามีก็เอาขามาหักอีกข้างนึงแล้วมันก็
นี่ เราแซงกันไปยังเนี่ย ยังใช่ปะ
พี่ออแกนรอด้วยค่ะพี่ออแกน
ไปนะมีลง
อันนี้ลง
จะโยนทำไมนะ เนี่ยช้าแล้วเนี่ย
ระวังนะลูกเดี๋ยวมันต้องเกิดใหม่นะเสียเวลา
ว้า อยากกด
มา
ไม่
ทำไมมีต้องลงเดิน
โอเค
แบท
เดินไป
เดี๋ยวนี่จะตก
เดินดีๆ
โอ้ย
เมียน่ะไปสวรรค์
โอ้ย
โอ้ยพี่มาวินตกหรือเปล่า
อ้าว
ไปจุดตรวจครั้งสุดท้ายอ๋อ
กดปุ่มธงกดที่ธงแต่ที่ธงลูก
ฟื้นคืนชีพฟื้นคืนชีพ
อย่าดื้อดิเมื่อกี้มาบีดื้อหนูเลยบอก
เอา no
เข้าใจแล้ว
ไม่ได้มันต้องเสียโลอ่ะ
ต้องเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เร็วเร็วเร็วรีบเลย
มันจำแล้ว
ต้องรีบแล้ว
อ๋อ เขาเริ่มใหม่หมดเลยเหรอครับ
พี่มาวินตก
ใช่ ไปแล้วตอนนี้เรานำแล้ว
เย้นำไป
ไปไปเร็วเร็ว
21 เซนติเมตรแล้วครับ
22 เมตรแล้ว22 เมตรแล้ว
หน่วยการวัดหน่วยหาทางไม่เจออ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
โอ้ คนข้างหน้าน่ะปีกใหญ่มากเลย
ตรงไหน
เมื่อกี้หนูสวยโยนมาพี่ตกภูเขาอ่ะ
อลังการมาก
อย่านะนี่ต้องตั้งใจแล้วนะ
ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
อุ้ยต้องรีบแล้วต้อง
เดินไป
speedrun แล้ว
ไม่ต้องเดินเหรอ
ใช่ก็หนูมามีไปเหยียบมันแล้วแต่หนูเหยียบไม่ได้มันเป็นบล็อกลงหล่น
ไม่เดินไม่ต้องหนกันแม่ต้องโยนหมีไปฝั่งนู้นแล้วมี
ไม่
ไปไปรีบรีบ
ล่องห
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แม่โยนเร็ว
พี่มาวินพี่มาวิน
โอ้ยเจอแล้วเจอแบทแมนแล้ว
พี่มาวินพี่มาวินโยนเลย
เจอแบบว้าย
อ้ายพี่มาวิ
โยนไวไป
น
มาแล้ว มันจะว่าแต่ตกนะ
ฟื้นคืนชีพได้ไหมอ่ะไม่ได้
ไป
ไม่ได้มันต้องเสียโลพี่มาวินเอาอีกรอบเอาอีกรอบ
ตลกอ่ะ พี่มาวิน พี่มาวินใจร้อน
ไปก็เอาไป
พี่มาวินใจร้อนเปล่าเนี่ย เอาใหม่พี่มาวินใจร้อน
อันนี้หนูเหยียบสีแดง มาดิไป ไป
ไปทางไหนอะมีไปทางไหน
ก็ไปเล่นเดี๋ยวหนูเล่นให้เลย
ไม่มีทาง
นี่มันคืออะไรแล้วต้องไป
เอาแบบนึง
ไม่เครื่อง
ไปลุยลุย
ไม่ได้เสียงร้องใครอ่ะ
เด็กดองร้อง
ไม่ได้เสียงใครร้อง
ช้า
ไปเร็ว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 
ไอ้
ไม่ใช่สอง
เร็ว
ลง
เครื่องเหรอ
เร็ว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 ออแกนเร็วเร็วออแกนเร็วเร็ว
เริ่มไปหมดเลยอ่ะ
เอ้ยเราดับแล้วทำดีๆมาวินทำดีๆนะ
พี่มาวินดีๆนะ
พี่มาวินทำดีๆนะครับ
speedrun แล้ว speedrun แล้ว
ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆใจเย็นๆเขาเรานำเขาแล้วใจเย็นๆลูก
คนเริ่มใหม่เลย
พี่มาวินอยู่ใกล้ๆแล้วโยนนะ
เออ อันนี้นะเอา
มันดื้อเกินไป
ด่านนี้ใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆเออใจเย็นๆใจเย็น
โยนเลย
ไป
ๆใจเย็นๆนะครับ พอเรานำแล้วไป นี่อะไรอ่ะ
ไปไปออร์แกนไป
เฮ้ยตกเครื่อง
ค่อยๆค่อยๆ พี่มาวินอย่าตกนะอันเนี้ย
อันนี้หนูอันนี้หนูเล่น
ไม่อันนี้ออร์แกน obby ไป
อ๋อ
ออร์แกน obby แบบ
ต้องไปไหนอะแบบ
เดินตามไปเลย
อย่าตายนะอย่าตายนะออร์แกนอย่าตายนะ
แกนอย่าเพิ่งรีบแกนอย่าเพิ่งแกนทำดีๆนะลูก
ไม่อย่าเพิ่งมีเราต้อง รอหนูก่อนแล้วหนูจะหนูอุ้ม
ความหวังอยู่ที่ออร์แกนนะ
โอเค
ไม่ต้องไม่มาเลย
มาแล้ว
สวย
เราอย่าโอ้ระวังนะ
อ่ะแต่มีเป็นคน
โอ้ย
ดีๆนะ
อุ้มออกมา
ดีๆนะอย่าตกนะมาวิน
โอเค โอเค
เย้
โอเคเก่งมาก
อุ้ย
ไปตรงนี้ต่อ
เก่งมากดีๆนะ
พี่มาวินอุ้มได้ไหม หนูกระโดดไม่ได้หนูกระโดดไม่ได้หนูกระโดดเตี้ย
โอเค
ใช่เมื่อกี้ผมเล่นเครื่องมันเป็นกระโดดเตี้ยแต่ผมยังเล่นได้ เพราะผม
ทำดีๆนะลูกทำดีๆนะ
โน อย่าเพิ่งไปอย่า
ใจเย็นๆนะ เก่งมากเก่งมาก
เอ้ยอ๋อ
ลุ้นมากอ่ะลุ้นมากอ่ะโอ้ยลุ้น
ลุ้นให้เขาตก
ลุ้นอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ไปเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ
เก่งมาก
เริ่มใหม่
ก็มันไม่ต้องไปเริ่มตรงนั้นน่ะ
รุ่นไงไปเร็ว
ใกล้สุดเส้นทางยังใกล้สิ้นสุดยัง
ออแกนไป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 
ใกล้สิ้นสุดยัง
แกนไป
แป๊บหนึ่งนะ
ขอให้เขาตกสาธุ
อย่าง น่าจะอีกนาน
น้ำเงินนี้
ทำดีๆนะทำดีๆนะไม่นั้นเกิดใหม่นะ
นะจ๊ะแบบนี้
มาไกลแล้วนะ
ไป ไปเลยฉลาด
ทีหลังป้าเลย ไปต่อ
อ๋อ
ทำดีๆนะแกน
ขอบตอนเมื่อกี้ที่หนูปลาบอกมีแล้วลงมาที่ก่อนแล้วมันมีบอลเลย
พี่มาวินมาปีนบันไดตรงนี้ พี่มาวินเดินมาแล้วพี่มาวินจะเห็น
แล้วถ้า
ไปตรงนี้
บันได
อ๋อก็คือต้องขึ้นบันได
เออมันมีลูกศรบอก
โอเค อันนี้
พี่มาวินอุ้มหน่อย
ไม่เสี่ยงเลยว่ะ
โยนนี้ไปเลยโยนโยน
โอ้ยลุ้นลุ้นอุ้ยลุ้นมากยังไงต่ออะ
อันนี้พี่มาวินต้องโยนระวังนะ
โอ้ต้องโยนเหรอ
ระวังนะโยนดีๆนะ
โอเค
โอ้ย โอ้ยลุ้นมากอะ คนดูยังลุ้นเลย
อุ้ย
อย่ายืนอยู่ตรงนี้นะ
อุ้ย
เดี๋ยวผมเล่นเครื่องให้อะ
อุ้ยลุ้นแทนอะ
อุ้ย
มันไอ้ก็ไม่ผมอะไรก็
ลุ้นอะ
อุ้ย
โอ้ยลุ้น
มันก็คนอื่น
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยลุ้นเอ้ยลุ้น
ดีๆนะอย่าตก
โอ้ยโอ้ยลุ้นโอ้ย
ไปโอ้โหออร์แกนเอาดีๆนะเนี่ย
อย่าให้ตกนะอย่าตกนะ อย่าตกนะ
ฮะ
พี่มาวินกด
อ๋อต้องไปฝั่งนี้
แล้วไงต่อ
อ๋อฝั่งนี้
เอาดีๆนะ
แกนเรามาไกลแล้วนะลูก
เย้
โอ้ อุ้ย โอเค
อู้ขาอู้ขาอู้
โอเค โอเค
อุ้ยลุ้นอะ
โอเค โอเค
โอ้ยลุ้น
โอเค
อ้าว
โอเค
ดื้อเหลือเกินลืมออกตัวหนูทำไม
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ย
ต่อต่อ
เครื่องกระตุกเลยอย่าดิ
นะสิ
อย่าดื้อ
ไป
เอ้า
พี่มาวินอุ้มหน่อย
ไป
ไป
พี่อยากแกเป็นเด็กอะเนี่ย
อุ้ย
ไปต่อดิ
ติด
กลัวบาดเสียวอ่ะ
อ๋อตกหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรใช่ไหมไม่งี้ไม่ตกอ่ย่างงี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ใช
เกือบเกือบเกือบ
โอ้ย
เกือบแตกแล้วเกือบแตกเกือบแตกนะดีนะยังอยู่
นี่คือ
คืออะไรอะอ่านนะเขาให้อ่านอะไรอะ
ไป
ยืนบนปุ่มจนกว่าคนที่ใหญ่จะผ่านสะพาน
ความลูกความ
คนที่ใหญ่
สะพาน
คนที่ใหญ่
อ๋อ
สปูนสปูน
คน
ค่อยๆค่อย
เอ๊ะ
เย้ได้กินข้าวมันไก่แล้ว
พี่อุ้มหน่อยพี่มาอุ้มก่อน
มามีอะ
พี่มาอุ้มก่อน
อ๋อโอ้โห
แอบตัวนะอย่าห้ามออกไปไหนนะ
โอ้ยลุ้น
นี่ลงแล้วห้ามเดินไปไหนเด็ดขาดถ้าเดินเดินไม่
โอ้
โอ้
มันต้องเริ่มใหม่ถ้าเดินนะจะเริ่มใหม่
ย
เอ้า
อยู่กันกี่เมตรแล้วคะ
ขึ้นไม่ได้ โอเค ขึ้นได้แล้ว
อยู่กี่เมตรแล้วครับ
46
ทำไมตัวออร์แกนมันไม่ดีเหรอทำไมมันขึ้นไม่ได้
โอ้
ไม่ มันตัวเล็กแล้วมันกระโดดไม่สูง
อ๋อ
หนูเข้ารูก่อน
ไปไปไป
เรา 60 แล้วเรา 60
อ๋อเขาทำให้มันเล็กเหรอ คนหนึ่งอะเหรอเขาทำให้มันเล็กคนหนึ่งไง
แป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันออบบี้มันยากหน่อย
เดี๋ยวไป ไปที่
ก็มันค้างอะ
แกนไปแกนไป
สองคนนั้นเขาไปกันแล้วเขาไปกันเยอะ ถ้าหนูแต่งตัวเตี้ยถ้าหนูแต่งตัวตัวเล็กๆหนูเดินเข้าไปในนี้ได้เลยนะเนี่ยดูดิ
แกนไปโอเค
แค่เอาหัวออกก็ได้แล้วมันดู
มา
แล้วอยู่ไหนล่ะ
เหยียบให้แล้วนี่
โหลุ้นสุด
เอาอยู่นี่
โอ้
ลุ้นจริง
อย่าพุ่งไปไหนนะอย่าดื้อ
ไป
ผม30 เมตรแล้วครับ
อุ้ย
59 เมตร
มันมีกี่เมตรเนี่ยโอ้ย
พี่มาวินอุ้มก่อน
ไปผิดทาง
ระวังนะระวังนะดีๆนะ
มันมีไปได้ใช่ไหม
อ๋อมันต้องเป็นสีน้ำเงินของนี้
ทุกย่างก้าวคือชัยชนะ
เอาไป ไหนบอกว่าคู่มันมีจะชนะไอ้
ก็ใครทำตกอ่ะ
พี่มาวิน
ไม่แน่หรอก
โยนเลยโยนโยน
ไม่แน่หรอกคู่
อู้
เกือบ
ไปเร็ว
ออร์แกนอาจ
หล่น
เหยียบ
จะตกก็ได้
ทางนั้นกระโดด
เกือบหล่นนะ เกือบหล่น
คู่ออร์แกนอาจจะตกก็ได้ลูก
อย่านะ
เสียวอ่ะ
เมื่อกี้ชนะแล้วนะแล้วแบททำตก
โอเค
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
โอ้ โอ้
พี่มาวินโยน
หายใจไม่ทั่วท้อง
ฮะ
พี่มาวินโยน
ไม่ถึง
ดีๆนะ
เอาอยู่ใกล้ๆ พี่มาวินอยู่ใกล้ๆพี่มาวิน
รู้ละ
โยนดีๆนะ
เรื่องนี่
โอเคโยนเลย อันเนี้ย
ขอแป๊บนึงกลับมา
โอ้ยทำดีๆนะลูก
เอ้
โอ้
ย
ย
มันมีตรงไหนที่ไม่จุด save บ้างไหมอ่ะ
โอเค
มันไม่มีจุด save
กระโดดไม่ได้พี่มาวินมาอุ้มก่อน
ไม่รอน้องล่ะ
พี่มาวิน พี่มาวินมาอุ้มก่อน กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ถึง
โอ้
ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ทำไมด่านนี้มันต้องอุ้มกันตลอดเลยเหรอลูก
แบทลงมาแบทลงมา
ไม่ใช่อันเนี้ยคือหนูตัวเตี้ยแล้วมันกระโดดไม่ถึง
แบทลงมา
อ๋อ
ลงมาแล้ว
พี่มาวินไม่ต้องไอ
หนูก็ต้องรอน้องสิลูก
<laughs> พี่มาวินไม่ต้องปลดอุ้ม อุ้มไปก่อน
อยาก speedrun ไง
หมามีว่าแบบต้องโยนป่ะ
หนูก็ว่าอยู่ว่าหนูต้องโยน ตรงเนี้ยหนูเหยียบไม่ได้ไอ้บล็อกเนี้ยหนูเหยียบไม่ได้
อุ้ยจะ 100 เมตรแล้วเฮ้ย100 เมตร
เนี้ยหนูเหยียบไม่ได้
มันมีกี่เมตรเนี่ย
แล้ว
อ้าวก็ถึง 100เมตรแล้วอ่ะ
สิ่งต่างๆกำลังยากขึ้น
อยู่ตรงไหนอะนี่หรือเปล่า
มันบอกว่าสิ่งต่างๆกำลังยากขึ้น
เข้าตรงนี้ดีกว่า
นี่ไง
สะพานข้ามสะพานก่อนเวลาหมด
โอ้ย
คือยังไงอะอ๋อ พี่มาวินอุ้มหนู
อย่าเพิ่งไป
พี่มาวินอุ้ม
เรื่องใกล้ละ
อย่าเพิ่ง
พี่มาวินอุ้ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
พี่มาวินอุ้มหนูรอก่อนเลย
รอใหม่รอรอบใหม่รอรอบใหม่รอรอบใหม่
รออุ้มรอก่อนแล้วก็ไปเลย ไปเลย
เออได้ได้นะ
ได้แล้ว
ได้ได้ได้
น่ากลัวน่ะ
สวยไป
เหยียบสีฟ้า
โอ้ยน่ากลัว
โอ
แบทแมนไม่ต้องรีบลูก
้
มีสะพานตรงนี้มันสะพานขึ้นมา
โอเคไปฝั่งนี้
นี่หนูไปฝั่งนี้
มาแล้วอย่าดื้อนะ
แบทแมนไม่ต้องรีบลูก
3-4 เมตร
โอ้โห
พี่วินเพิ่ง50 เมตรเองลูก
อุ้ยจบแล้ว
แกทำดีๆนะลูก
แล้วดูแต่25 เมตร
ออแกนจะหมดเวลาออแกน
อือ
ออกก่อนมาก่อนมาเอาใหม่
ขอยอมแพ้ขอยอมแพ้ได้ไหมครับขอยอมแพ้
ยอมแพ้ปิดคลิปไปเลย
ยอมแพ้ถึง16 เมตรแล้วเนี่ย
ออแกน ค่อยไปตอนนี้เหลือ8
อุ้ยแค่ถึง 20
วิค่อยไปรอรอบใหม่รอรอบใหม่
อ่ะปิดคลิปยอม
ตัวไม่มีประโยชน์ทิ้งออกเลย
ใครไม่มีประโยชน์ตัวเองนั่นแหละไม่มีประโยชน์ ปิดคลิป
โอ้ยเริ่มใหม่หมดเลย1 เมตรอ่ะ
ปิดคลิปเลย
หล่นอีกแล้วว่ะ
แกนก็หล่นน่ะเดี๋ยว
อ๋อ
แต่ไม่ได้เกิดใหม่ใช่ไหมแกน
ไม่ได้เกิดใหม่
อ้าวทำไมเขาไม่ได้เกิดใหม่กันนะ
ก็แค่หล่นแบบตรงพื้นอะ
แบบ หล่นพื้นธรรมดาแบบ
พอแล้วป่ะกลัวแล้วนะ
รอรอบใหม่
กลัวเลย
อ่ะ
ก็ลองถ้าปืนมันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์แล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผ้าที่เป็น
กดอะไร
103
ขายในเราบอกด้วยนะครับบุ้ย
103
เดี๋ยว
บุ้ย
จริงนะ
ถ้ากด107อ๋อเครื่องหนูจะหาย
หาย
อ้าวจะหายไง
ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
แม่แบบอื่นที่
แกนรอดเว้ย
สองพึ่งนะ
นั้น
มิ้นออกมาครับให้พ่ออ่าน
เดี๋ยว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 พ่อ
เอาใหม่รอรอบใหม่พี่มาวิน
เขาอาจจะ
เอ้า
ไม่รอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอะมันรอบยังไงต้องดูตรงไหนอะลูก
มันเวลามันน้อย
อ๋อ
รอบใหม่รอบใหม่
จับคู่กับคนอื่นอยู่เล่นกับคนอื่น มันมีไม่อยู่
โอ้ยลุ้นลุ้น
โอเค
เค
โอเค
เดี๋ยวหนูไป
อ้าว
โอ้ยอันนี้พื้นอย่างเล็กอะ
นี่อะไรอะแกนขึ้นมาอะไรเนี่ย
เข้าท่อ
อืม
โอ้โห เล็กมาก
โอ้โห ยังโหดอะ
อุ้ย
อืม
กี่วิเนี่ย
ไม่มีวิ
อุ้ยรอรอบใหม่ดีกว่า
โอ้พี่มาวินเก่งว่ะเก่งอะ
ไม่มีวิไม่มีวิ
เอาไม่มีวิ
ไม่มีวิ
โอ้ย
โอ้ย
เดินออกทำไมเอาแกนเมื่อกี้
เก่งอะ
โอ้
โอ้โหย น่ากลัว
อ้าว
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวหนู ต้องไปกดอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเตรียมไปให้
เดี๋ยวไปหาทำเดี๋ยวไปเล่น Blox Fruits รอดีกว่าไปเล่น Blox Fruits รอดีกว่า
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย โอเค
อยากรู้ว่ามันถึงตรงไหน
พี่มาวินกดตรงนี้
ออแกน
ฮะ
พี่ขอไปก่อนได้ไหม
อ่ะฮะ
หมายถึงว่าขอออกก่อนได้ไหม
งั้นจบแค่นี้ก็พอ
เอองั้นจบแค่นี้
โอเค งั้นสำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
ไอ้ผมเขาบอกพูดไปแล้วอ่ะ